สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านโคกตูม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขต1 วิสัยทัศน์โรงเรียนบ้านโคกตูม โรงเรียนบ้านโคกตูม มุ่งพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้มีความรู้ คู่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีทักษะผู้เรียนในศตวรรษที่ 21
อัตลักษณ์โรงเรียน ยิ้มสวยไว้งาม
โรงเรียนบ้านโคกตูม ตั้งอยู่หมู่ที่2 ตำบลโคกตูม อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขต1 บนพื้นที่ประมาณ 29 ไร่ มีการจัดบรรยากาศที่ร่มรื่น ล้อมรอบด้วยธรรมชาติ เหมาะแก่การเรียนรู้ของนักเรียน ปัจจุบัน เปิดสอน2ระดับชั้นคือ ระดับปฐมวัย และระดับประถมศึกษา จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 247 คน ครูผู้สอน 12 คน บุคลากรการศึกษา 2 คน ภายใต้การบริหารงานของนางสาวสนธิการอ่อนสลุง ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวเทพประธานประพฤติ รองผู้อำนวยการโรงเรียน
โรงเรียนบ้านโคกตูม มุ่งพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีทักษะผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 นี่คือปณิธานอันมุ่งมั่นของโรงเรียนบ้านโคกตูม ที่จะพัฒนาคุณภาพของนักเรียน จากการวิเคราะห์สภาพแวดล้อม พบว่าโรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของนักเรียน และได้รับการสนับสนุนจากองค์กรเอกชน และภาคอุตสาหกรรม ให้การสนับสนุนการจัดการศึกษา ด้านพัฒนาแหล่งเรียนรู้งานเกษตร บนพื้นที่กว่า 20 ไร่
โรงเรียนบ้านโคกตูม จึงมีนโยบายจัดการเรียนรู้แบบโครงงานเป็นฐาน ที่เชื่อมโยงกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการจัดการเรียนรู้ เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีทักษะชีวิต พึ่งพาตนเองได้อยู่ในวิถีความพอเพียง โดยเป็นกิจกรรมหนึ่งห้องเรียนหนึ่งโครงงานเศรษฐกิจพอเพียง จนเกิดผลงานจากการดำเนินการเชิงประจักษ์ดังนี้
มีการดำเนินการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาอย่างต่อเนื่อง และมุ่งมั่นขับเคลื่อนกระบวนการการจัดการเรียนรู้โดยการใช้สภาพจริง ภายในโรงเรียนและชุมชนเป็นแหล่งเรียนรู้ มีการส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้ มีการเชื่อมโยงความรู้ทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ เช่น การงานอาชีพ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณิตศาสตร์ สังคมศึกษา มีการฝึกทักษะการทำงานในคาบเรียน วิชาเพิ่มเวลารู้ วิชาชุมนุม ตามหลักสูตรของสถานศึกษา เป็นการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning หรือการเรียนรู้เชิงรุก การจัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมอย่างกระตือรือร้นตลอดกระบวนการเรียนรู้ ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ รู้จักการสื่อสาร สืบค้นหาความรู้ด้วยตนเอง โดยใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือ รู้จักการทำงานเป็นทีม โดยนักเรียนได้ใช้สมรรถนะของผู้เรียนได้อย่างเต็มศักยภาพ โดยใช้โครงงานเป็นฐาน Project Based Learning ตามกิจกรรม 1 ห้องเรียน 1 โครงงานเศรษฐกิจพอเพียง ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เช่น โครงงานในระดับปฐมวัย โครงงานถั่วงอกคอนโดของชั้นอนุบาล 3 โครงงานของระดับชั้นประถมศึกษา เช่น โครงงานปลูกผักปลอดภัย โครงงานไก่ไข่สุนทรี โครงงานเพาะเห็ดนางฟ้ามาโปรด โครงงานพี่ปลูกน้องขาย โครงงานเรือนเพาะรัก โครงงานผักพอเพียง โดยมีครูผู้สอนทำหน้าที่ตั้งคำถาม ชี้แนะ ให้ข้อเสนอแนะ เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ฝึกกระบวนการคิดขั้นสูง ฝึกแก้ปัญหา ติดตาม สังเกต และประเมินพัฒนาการของผู้เรียนตลอดกิจกรรม เพื่อให้การเรียนรู้เป็นไปตามเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ ยกตัวอย่างการเรียนรู้จากโครงงานเป็นฐาน เรื่อง เพาะเห็ดได้ขายเห็ดเป็น เห็นคุณค่า น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ดังต่อไปนี้
สวัสดีค่ะ พวกเราตัวแทนกลุ่มนางฟ้ามาโปรด โรงเรียนบ้านโคกตูม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขต 1 ชื่อโครงงาน เพาะเห็ดได้ ขายเห็ดเป็น เห็นคุณค่า ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปัจจุบันสื่อสังคมออนไลน์มีค่านิยมที่ให้ความสำคัญกับวัตถุ ชอบหรูหราฟุ่มเฟือย เน้นแสวงความสนุกสนาน จึงเป็นสิ่งล่อตาล่อใจให้เยาวชนหลงผิดในการดำเนินชีวิตประจำวัน เราจึงได้จัดทำโครงงานคุณธรรม เกี่ยวกับการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิต และส่งเสริมทักษะอาชีพ เน้นการพึ่งพาตนเอง
จากการที่สังเกตพฤติกรรมของนักเรียนชั้นป .5 พบว่าปัญหาคือนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบ้านโคกตูม มีพฤติกรรมการนำเงินค่าขนมที่ได้รับมาใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย สั่งสินค้าออนไลน์ เติมเงินในอินเทอร์เน็ต เติมเงินในเกม เงินไม่พอใช้ ซื้อขนมและอุปกรณ์การเรียน ไม่มีเงินออมทรัพย์
สาเหตุ ปัจจัยภายใน ขาดความพอเพียง ขาดความมีวินัย ขาดความรับผิดชอบ ปัจจัยภายนอก สื่อเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ต ค่านิยมวัตถุจากสังคมออนไลน์
วิธีการดำเนินโครงงานตามหลักธรรม อิทธิบาทสี่ ฉันทะ ศึกษาปัญหาที่เกิดขึ้น หาแนวร่วมจัดตั้งกลุ่มแกนนำ ตั้งชื่อกลุ่มนางฟ้ามาโปรด ประชุมวางแผนปรึกษาครูและผู้บริหาร ระดมความคิดหาทางแก้ไขปัญหาอย่างมีระบบ ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเพาะเห็ดนางฟ้า วางแผนหาช่องทางการจำหน่ายเห็ดนางฟ้า เตรียมโรงเรือนเพาะเห็ด อุปกรณ์เกี่ยวกับการเพาะเห็ดนางฟ้า แบ่งผู้รับผิดชอบ เพื่อให้มีส่วนร่วมรับผิดชอบในการทำงานเป็นทีม วิริยะ ศึกษาวิธีการเพาะก้อนเชื้อเห็ด จากวิทยากรในท้องถิ่น กลุ่มเกษตรกรหมู่ 8 ตำบลโคกตูม ทดลองลงมือปฏิบัติ ร่วมกันดูแลตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย เช่น รดน้ำให้พอเหมาะ รักษาความสะอาดของโรงเรือน ตรวจสอบอุณหภูมิ และความชื้นเป็นประจำ เพื่อให้ได้ผลผลิตตามต้องการ เก็บผลผลิตที่ได้นำไปขาย เช่น จำหน่ายให้ครู ผู้ปกครอง และตลาดนัดในชุมชน จิตตะ ควบคุมคุณภาพของเห็ด ปริมาณของเห็ดที่นำไปจำหน่ายให้ปลอดภัยจากเชื้อโรคและสารเคมี ทำบัญชีรายรับรายจ่าย เงินที่เหลือหลังหักเงินสำรองของกลุ่ม ร้อยละ 15 ของรายได้จะนำมาแบ่งกัน โดยแบ่งคนละเท่าๆกัน นักเรียนแต่ละคนต้องทำบัญชีรายรับรายจ่ายของตัวเอง นักเรียนแต่ละคนจะนำรายได้ที่จากการจำหน่ายเห็ดของตนเองมาฝากออมทรัพย์ไว้กับครูประจำชั้น วิมังสา ตรวจสอบคุณภาพ หากพบข้อผิดพลาดนำมาปรับปรุงแก้ไข โดยการประชุมอย่างน้อยสัปดาห์ละ 1 ครั้ง โดยทุกกระบวนการมีการสอดแทรกหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผลจากการดำเนินงาน นักเรียนรู้จักนำหลักคุณธรรมมาแก้ไขปัญหาในการดำเนินชีวิต นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเพาะเห็ดนางฟ้า และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมากขึ้น นักเรียนมีวินัย มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และการทำงานเป็นทีม ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นักเรียนมีรายได้เสริมระหว่างเรียน จากการจำหน่ายเห็ดนางฟ้า
คำสอนของในหลวง หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ความพอเพียง คือ การใช้ชีวิตอย่างสมดุล ไม่ฟุ่มเฟือย รู้จักพอดี การพึ่งพาตนเอง สามารถผลิตเห็ดนางฟ้าไว้รับประทานและนำไปจำหน่ายได้ รู้จักดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม การใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างคุ้มค่า
เป็นการบ่มเพาะความดี มีคุณธรรม พัฒนาตนเองให้เป็นแบบอย่างที่ดี โดยน้อมนำพระบรมราโชวาทของในหลวง มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต พวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
จากความสำเร็จดังกล่าว การจัดการเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของโรงเรียนบ้านโคกตูม ได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนจากชุมชนและหน่วยงานภายนอก เช่น บริษัทชินชนะอินดัสทรี บริษัท CPF ประเทศไทยจำกัด ได้สนับสนุนโรงเรือนผักกางมุ้งจำนวน2แห่ง โรงเลี้ยงไก่ไข่ โรงเพาะเห็ด และเรือนเพาะชำเป็นต้น
จากการดำเนินกิจกรรมดังกล่าวมานี้ จึงส่งผลให้โรงเรียนบ้านโคกตูม ได้รับรางวัลเหรียญทอง การประกวดแปรรูปอาหาร ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 งานศิลปหัตถกรรมระดับชาติครั้งที่ 70 และครั้งที่ 71 ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันแกะสลักผักผลไม้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 งานศิลปหัตถกรรมระดับชาติ ครั้งที่ 70 ครั้งที่ 71 และครั้งที่ 72 และได้จัดตั้งกลุ่มยุวเกษตรโรงเรียนบ้านโคกตูม ได้รับการรับรองการจัดตั้งกลุ่ม จากสำนักงานเกษตรจังหวัดลพบุรี
ความรู้ที่มาพร้อมความสุขของนักเรียนทุกคนจะเกิดขึ้น ต้องมาจากสถานศึกษาที่มีคุณภาพ ถึงแม้โรงเรียนจะอยู่ในตำบลเล็กๆ แต่โรงเรียนบ้านโคกตูม มีความมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนอย่างต่อเนื่องนำมาซึ่งการสร้างเยาวชนที่มีความรู้ มีคุณธรรม และมีคุณภาพเป็นกำลังหลักในการพัฒนาสังคม และประเทศชาติสืบไป